สวัสดีครับผม
เล่นด้วย
วันนี้
ใช้กบ
เล่นด้วย
ผมก็
ยังไงอินอินเทอร์เน็ตเป็นยังไง
มารับของ ตามที่บอกไปแล้วมันแจกปิกาจู
มาแล้ว
เออกบไม่เอาตัวมารับปิกาจูอ่ะ
หนึ่งตัว
เข้าแล้วได้แล้ว
รับตัวไง
อ๋อ
คุณไอไม่ได้ให้ไอดีไว้อะ
ก็โทรถามดิพวกคุณจะรอมันไม่ได้เลยไง โอ้ยว่างเบอร์เลยว่ะมาเดะทั้งวัน อ่าเอาไปหมดแล้ว เอ้าวันนี้ไม่บักเน็ตคาเฟ่ว่ะตายหาแล้ว โอ้ย
ว่าแต่พี่อยู่แนวไหนเนี่ย
อ่านหนังสื อ
กบเล่นไหนวะเล่นบ้านเล่นร้านอ่ะ
เล่นบ้านเล่นบ้าน
พอดีกูจะได้เพิ่มเสียงไว้ แล้วก็
หืม
ไม่ดังหน่อยดิเล่นเล่นได้
เฮ้ยนั่นนะโทรศัพท์บ้านโทรมานึง
ได้แค่เนี้ยแหละ
ได้แค่นี้เหรอ โอ้ไม่กลางจังวะ
แหมดอกจันโทรมาอีกแล้ว หาคนบอกวิธีฟักไข่ปิกาจูค่ะ กดที่ขวานะครับ แล้วก็ฟัก อันนี้อยู่ถึงนาวีเก่าด้วยไม่ใช่เนี่ยทำหาได้เนี่ย
ไม่แม่งโคตรกากอะ
เออไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เปิด แรงสุดแล้วนะเออ เจ๊แมวเหี้ยอะไรมาชวนกูเล่น
อ้าวแล้วมันไม่กดวะ อ้าวใช้สกิลโดนเตะ แน่เฮ้ยพีทเฮ้ยพีท
ได้แค่เนี้ยแหละพี่อีกไมค์นึงพัง
เดี๋ยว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 
แนวไหนอะ
ไม่ได้ปั๊มเลยว่ะเมื่อวานแทบจะไม่ได้ปั๊มเลยเมื่อวาน มันก็เบื่อด้วยเราปั๊มด้วยอะไรด้วยก็ไม่รู้ ต้องอ่านหนังสือสอบเนี่ยคนดี
เดี๋ยวให้กูเรียนจบกันเถอะไอ้สัตว์กูจะโมคอมไม่อือโอ้ยขี้พุ่งเลยสัตว์
กูจะเปิดร้านเกมอ่ะเจ้า
ร้านเกมนี่เอาเป็น อีสปอร์ตเลยร้านกูไอ้สัตว์เดี๋ยว
รวยอันนั้นเลยเชียวขนาดนั้นเชียว
หนึ่งเดียวในพังงาครับ
แบบว่าที่มันมาจัดงานจัดร้านมึงนะ
เออจัดร้านกูอย่างเดียวเลยอ่ะ
เขาจะลงไปใต้เลยไงวะ
เอ้ยต้องคุ้มค่าดิวะร้าน อีสปอร์ตนะเว้ย
ดังขึ้นมา
อีสปอร์ตชั่วโมงสิบห้าบาทกัน
ดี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 ประมาณนี้แหละ
เออต้องใช้โปรแกรมช่วย
แล้วกบไม่ลองปรับใน ที เอส วะ
อ่ะปรับปรับหมดแล้ว
เออช่วงนี้ก็ก็เป็นช่วงโฆษณานะครับ
ใช่เหรอ ปรับให้เหลือสักศูนย์เลยนะกบ
ขอสนับสนุน
ชิดซ้ายเลยนะ
เอ่อยาหม่องตาถ้วยทองนะครับ
เออ
โปรดิวเซอร์ของเรา
ใช่เหรอ
อืม
ชิดซ้ายชิดชิดซ้ายสุดเลยนะ
ใจเย็นๆไว้พูดพูดช้า
เออนั่นแหละได้แค่นั้นแหละ
เสียงแตกแล้วเสียงแตกเสียงแตก
ช้าช้าช้าๆเข้าใจไหม
channel ไหนอ่ะ
channel Nick Indy ครับผม
เสียงเสียงแตกแล้วกบไม่ช็อตแล้ว
เออ
ต้องเข้าใจไหมมันกากอะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เจ้นี่เหมือนจะเกรียนไอ้เจ้นี่เหมือนจะเกรียน
เออเสียงแบบนี้แหละยังยังรอเลยเนี่ย
channel ไหน
สองทับสิบห้องเจ็ดสองสี่อ่ะมาดิ
วันนี้เรามีแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ใน
ก็คือ
อะไรอะไรบ้าเปล่าไอ้ชาย
มีไฮบริดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ
ทุ่มเทเอา
แล้วก็ ชายกบ
ชายกบอบอบ
ชายกบ ไอ้
ปั๊มเหรอ
ต้องบอกว่า พาราแฟนของน้องไอซ์ครับ ซึ่งน้องไอซ์หายไปแล้ว น้องไอซ์หายไปจากแมป
พาร์ทอะไรวะ
ปั๊มมาดิปั๊มเปล่า
พาร์ทหนึ่ง
พาร์ทอะไรอะพี่
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
ปั๊มยาว ปั๊มถึงสองทุ่ม แล้วก็ต้องไปอ่านหนังสือสอบอีก
แล้วก็พบว่ารักครั้งนี้
พี่ถูกว่ะ
ซะ
สอบกฎหมายอะเพื่อนน่ากลัวที่หายเลยกูได้เกรดเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
เพลงนี้เพราะไว้อ่ะ ถึงสองเปล่า
กูยังไม่รู้เลยเนี่ยเริ่มกลัวแล้วเนี่ย มันดูมันดีมันดีตกเลยตายเลยนะเว้ย
มัธยมนี่ มัธมัธยมนี่ถ้าไม่ถึงสองนี่ปกติ
คะแนนสอบอะคะแนนสอบไอ้ที่มันเก็บคะแนนอะกูไม่ได้ทำไม่ได้ทำบอกว่าได้ได้คะแนนดีใช่ไหมได้ได้บอกพอผ่านเนี่ยผ่านมาสักห้าคะแนนเนี่ยเออแล้วมัน
ลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยโง่
แล้วเวลารวมกันใช่ไหมมันก็ได้นิดเดียวอะไอ้เนี่ย
ไม่ปั๊มไม่ปั๊ม
แล้วเวลาหารเกรดออกมาแม่ง
ใช่เปล่า
กูว่าเกรดกูได้น้อยก็วิชานั่นแหละ
อืมหมา ทำใจ
สมมติสอบยี่สิบใช่ไหมกฎหมายกูไม่เก่งกว่าจะสักสิบสองเนี่ยพอผ่านแค่นั้นแต่ไม่ถึงกับได้เนี่ย
ทำใจให้ชิน เอ้า ถ้าไม่เก่งแล้วจะเรียนทำไม
ก็มันเป็นหลักสูตรพื้นฐานไอ้หน้าไอ้หน้าเม็ดนะครับ
ลาออกไปนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเรียนแม่งเลยว่าซ่อมฟงซ่อมไฟไปเรียน
ขนาดพื้นฐานมึงยังไม่เรียนอ่ะ อะไรอะไรอะไรลูกกะหรี่อะไร
วัดค่าแอมแปร์แอมเปอร์ไม่ต้องเรียน
อะไรอะไรไอ้สัตว์ถ้าไม่มีไฟฟ้ามึงจะอยู่ได้ปะกูถามจริงๆมึงจะเปิดคอมขึ้นมามึงเสียบปลั๊กมึงเสียบรูตูดนะ
กูอยู่ได้ อ้าวไม่มีไม่มีข้าวมึงอยู่ได้ป่ะล่ะ
ข้าวที่อะไรเกี่ยวอะไรกับข้าวอะไร อะไรของหมา
ไฟฟ้ามันไม่ใช่ปัจจัยสี่ไอ้สัตว์
ขอขอมึงมันคืออะไรกูถามมึงคือมึงเรียนนี่อะไรคอมธุรกิจเหรอมึงเรียนนี่อะไร
เออเรื่องธุรกิจเขาเรียกว่าการระบบสารสนเทศใช่ไหม
<laughs> ไอ้ควายลูกกะลีไม่มีไฟมึงก็แค่นั้นแหละไอ้เด็กหน้าโง่
ไฟมันแค่พื้นพื้นไงพื้นพื้นเนี่ย
พื้นพื้นเฮียอะไรอ่ะไอ้สัตว์ไฟดับนี่
พื้นพื้นอ่ะ แหมไอ้ควาย
เอ๊ะกูเห็น
ไฟดับจะทำอย่างกับมึงไฟดับจะทำอย่างกับมึงซ่อมไอ้เหี้ยมึงก็ต้องโทรแจ้งเขาแหละเหี้ย
กูเห็น โจเฮียอะไรโจเฮียอะไรอย่าอย่าไม้
เปิดว่าหม้อแปลงระเบิดบึ้มโทรเรียกไอ้เหี้ย
โทรโทรเรียกใคร
กปภ
มึงมึงอ่ะไอ้เฮีย เปิดคอมขึ้นมามึงก็ปลั๊กเสียบแล้ว
กูเห็นได้แหละดับดับปุ๊บอันนี้แหละ โอ
มึงต้องเอาไฟฟ้าแล้วไอ้เหี้ยตึกเวลา
้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เลยมึงยังใช้พัดลมเลยพัดลมมึงยัง
กูไม่ใช้พัดลมเว้ยกูใช้เครื่องปรับอากาศไอ้สัส
แม่มึงตายไอ้ลูกกะลี <laughs> ไอ้เหี้ยมันก็ไฟเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยนั่นแหละตัว
ไม่ใช่ไฟไอ้
โอ๊บโอ๊บ
แดกไฟเลยควาย
เหี้ยไฟที่มันใช้เอา
มันยังบั๊กอยู่ปะ
ไม่บักแล้ว
ปิ้งย่างหรือเปล่าไฟอะ
นั่นมันแม่มึงตายไอ้สัตว์ไฟฟ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ไฟเผาพ่อมึงไอ้เหี้ย
ปากดี
นั่นมันไฟจุดบ้านมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเขียนบ้านก็แล้วกันไอ้เหี้ย
ปากดีเหลือเกินไอ้แซลมอน
สัตว์ที่ทำมาห
เออเราต้องมาช่วยกันขนเต็นท์อะไรเหี้ยกันสมพ่อไง
ัวดอมลูกมึงอ่ะ มึงเรียนเพื่ออะไรไอ้สัตว์คอมพิวเตอร์มึงอ่ะไม่มีไฟมึงเปิดติดปะไอ้ควาย
กูไม่ดีอ้าวแล้วไฟฟ้ามึงไม่ใช้คอมเลยไงวะ
เอ้า
มึงจะเอาน้ำมานั่งปั่นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกู
ไฟสถิตเหรอ
เอ้า มึงมึงลองไปดูไอ้สัตว์มึงไปดู
เอาเอาเป็นว่ามัน เอื้ออำนวยกันพี่
มึงจะเอาไฟเอานั่งปั่นเหรอสถิตเหรอไฟฟ้าสถิตเหรอเพื่อนฮะ
ชนบท มึงไปดูชนบทไอ้เหี้ยเขาเล่นคอมกันปะแถวริมนาไอ้สัตว์
อ้าวแล้วตอนนี้มึงไม่เล่นคอมมึงไงมึงเล่นไฟฟ้า
มันอยู่ ก็เอ้า พ่อมึงตายลูกกะลี
มันเอื้ออำนวยกันใจเย็น
มึงเล่น
ไอ้สัตว์
เอ้ามึงเล่นคอมทำไมมึงไม่เล่นไฟฟ้านะ เหี้ย
เหี้ย
ดอกไม้เก้าเก้าดอกนี่เราส่งไอ้นี่อันเดียวได้ปะ
เงียบกริบเลยไอ้เหี้ยเล่นไฟฟ้า
โอ้ปัญญาอ่อนแล้ว
เอ้ยพี่ผมงงอ่ะไอ้เก้าเก้าโรสอ่ะมันส่งได้อันเดียวหรือว่าเก้าสิบเก้า
ปัญญา
เก้าเก้าชิ้น
ดอกอ่ะ
ส่งได้อันเดียว
แรกส่งครั้งเดียวแต่มันได้เก้าเก้าอันเลย
ส่ง แล้วมันก็จะได้คอมอีกหนึ่งเครื่องอ่ะ
อืมถูกตั้งไอ้สัตว์ไอ้หน้าเม็ดไอ้เหี้ยกูทุบหน้าไงเหี้ย
ได้คอมเราๆมาเครื่องหนึ่งอะที่เปิดสองจอแล้วยังติดปิงอะ
ไม่ปิงกูไม่เคยปิงครับขอโทษขอโทษไม่เคยปิง
แม่ง
โอ้ย
กูเห็นปิงศูนย์นี่
เก้าดอกไม้เก้าเก้า สองอันแรก จี พี สองพันนี่คุ้มป่าวะ
เลขอะไร ไม่คุ้มอ่ะก็ดอกไม้
คุ้มนะเว้ยเก้าเก้าดอกนะเว้ย
ดอกไม้พันหนึ่งอ่ะ
ไม่สองพัน
เอ้ยพันหนึ่งอ่ะ
ไม่คุ้มหรอก
พันหนึ่งอ่ะได้ห้าสิบทูเขาเขาซื้อกันอ่ะ
ว่าทำไมมันรับง่ายนั้นเลยวะโห
กูมีอยู่ประมาณ
โอ้ผมแม่งมีบานเลยว่ะ
เออกูมีเยอะอ่ะกูมีไอ้เก้าเก้าทั้งสองอันมั้ง
เอ้ย ไอสัตว์สองอันเยอะพอ
ผมมีสามสี่อันอะ
โอ้โหไอเหี้ยกูมีเป็นสิบกว่าอันไม่พูดเลยเหี้ย
โอ้แพ็คกูไม่ได้เปิดเฉยๆอะไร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 
แพ็คหีเม่มึงอ่ะไอสัตว์
ไม่ไม่มีตังค์
แพ็ค
มึงมี
เติม
ที่มันเปิดแล้วได้กูไม่ได้เปิด
ที่ไหน เปิดอะไรเปิดอะไร
เปิดได้ดอกไม้ไอ้ควายเก่าอ่ะ
อยากได้ซองใหม่มาลงเฟีย
เดี๋ยววันนี้ต้องไปลองเล่นมัมมี่ใหม่สักหน่อยหนึ่ง
โอ้
หนุกวะวะไม่เอาไม่
พี่จะบอกว่าฮีโร่โกงเว้ย
มันฟันดอกเดียวกูเห็นในคลิปไอ้เหี้ยกระจุยเลยมัมมี่
ไปเล่นมาไอช็อตจีนนะโหแม่งห้องตาฮีโร่โกงนิพพาย
พี่ไปเล่นพี่ไปเล่นช็อปสิงคโปร์อ่ะจีนไม่ไหวอ่ะ
ผีวิ่งอ่ะ
ping เยอะ ping สองร้อยกว่าเนี่ย พี่เล่นพี่ไปเล่นสิงคโปร์แปดสิบกว่าเอง
อืม ผมห้า ห้าสิบกว่าผมแม่งยิงยัง
เน็ตเน็ตพ่อมึงเหรอเน็ตเซิร์ฟเวอร์ไงมึงเล่นกันนะ
โอ้
ping <laughs> ping ห้าสิบเลย
อะไม่รู้มันอยู่ห้าสิบกว่าจริงๆนะ
แต่มัน lag ไหม delay ไหม
เอ้าก็ห้าสิบมันก็ถูกแล้วไอ้เหี้ย
delay ป่ะ
ดีเลย
อ้าว delay
ปกติห้าสิบอ่ะ
เลย
ทำไมกูไปเล่นกูยังสองร้อยเลยวะ
สองร้อยอะไรพี่เมีย
อ้าวพี่
ไม่ใช่สองร้อย
พี่พี่ต้องเข้าใจเว้ย
แม่มึงอะ
ขึ้นไอคอมเล่นเกมไม่ได้
โอ้หายไปเลยตั้งแต่ไม่มีไมค์อ่ะเงียบกริบเลย ลืมกันแล้วมั่งแน่
会不会很吓人呢？
อ่าตอนนี้ก็อยู่อยู่ที่วินที่สองครับ หาว่าแล้วนะ หมวยดูตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยแต่ว่าจะได้รู้ว่า อะไรนะ จะบอกอะไรนะลืมไปแล้วว่าเดี๋ยวดูโพยมัน จะบอกว่าเออ ถ้าดู คลิปตอนนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะประมาณ สี่ทุ่มอ่ะเพราะส่วนใหญ่จะเปิดดูตอนสี่ทุ่ม อืมคิดถึงครับ ค้างเลยกู
จะพบว่ารักครั้งนี้
ถามว่าเปิดดูดู ก็ขอให้รู้ไว้ว่า
หลุดไปอย่าพูดมากหลุดไปอย่าพูดมากไอคอมพิวเตอร์
ช่างแอร์กำลังคิดถึงอยู่นะครับ
เฮ้ยทำไมได้แสนเจ็ดเองวะเซ็งจังคอมพิวเตอร์
เฮ้ย แสนห้าไอสัตว์ไอไฟฟ้ากำลังไอ้เหี้ย
กลัวอะไรคอมพิวเตอร์
ตัดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวจะมีการปะทะกันเกิดขึ้น <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณเอ่อยาหม่องตาถ้วยทองนะครับและ
ถ้าเหี้ยอะไรไอคอมพิวเตอร์
แซลมอนนะครับที่ให้อาศัยห้องอยู่นะครับ
กลัวอะไร คอมพิวเตอร์
พ่อมึง และวันนี้จะจากกันด้วย ด้วยเดี๋ยวปะการเปิดไอเทมมอให้ดู
แล้วมันจะมีคอมพิวเตอร์พุ่งมาอันหนึ่งอะเห็นนะ
แหมนี่ของมาวันนี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีไอที่วัดไฟอะโผล่มา
พอมึง กูนึกว่ามีคอมมาตั้งอยู่กับ
ไอเทมใหม่ครับ ที่วัดแอมแปร์ของตู้เย็นครับผม ไปละ จุ๊บจุ๊บ